โลหิตจางในเด็กปล่อยไว้อันตราย สมองทำงานช้า ส่งผลต่อการเจริญเติบโต เสี่ยงภาวะหัวใจวาย ซึ่งสาเหตุของภาวะซีดหรือโรคโลหิตจาง เกิดจากการที่ร่างกายขาดสารอาหารบางชนิด เช่น ธาตุเหล็ก โฟเลต และวิตามิน บี สิบสอง แต่ส่วนใหญ่จะเกิดจากการขาดธาตุเหล็กค่ะ ซึ่งสามารถสังเกตอาการซีดของเด็กได้จากเปลือกตาล่าง ริมฝีปาก หรือผิวเริ่มมีความซีด รวมถึงบางครั้ง เด็กอาจจะมีอาการอ่อนเพลีย เป็นลมและเบื่ออาหาร โลหิตจางในเด็กหากปล่อยไว้จะยิ่งรุนแรง อาจส่งผลให้สมองทำงานได้ช้าลง เนื่องจากได้รับออกซิเจนจากเม็ดเลือดแดงน้อยกว่าปกติ เด็กจะรู้สึกไม่กระฉับกระเฉง เฉื่อยชา จึงมักส่งผลให้ลูกเรียนรู้ช้ากว่าเด็กในวัยเดียวกัน เนื่องจากภาวะซีดทำให้เด็กเบื่ออาหาร กินอาหารได้น้อยลง จึงทำให้ร่างกายขาดสารอาหาร ส่งผลไปถึงการมีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง เจ็บป่วยได้ง่าย และยังทำให้ลูกเติบโตช้าอีกด้วยค่ะ เมื่อร่างกายขาดธาตุเหล็กก็จะทำให้การเจริญเติบโตมีปัญหา โดยเฉพาะกระดูกจะไม่แข็งแรง เปราะบาง และอาจตัวเตี้ยกว่าเด็กวัยเดียวกัน ภาวะแทรกซ้อนจากภาวะโลหิตจาง โลหิตจางเล็กน้อยอาจไม่อันตราย แต่ถ้ามีโลหิตจางมาก ทำให้อ่อนเพลีย วิงเวียนศีรษะ ใจสั่น หน้ามืด เป็นลมง่าย อาจมีอาการของโรคหัวใจล้มเหลวได้ เพราะถ้ามีโลหิตจางมากๆ หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น เพื่อสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงร่างกายให้มากขึ้น จึงอาจทำให้มีหัวใจโต จนเกิดภาวะหัวใจวายได้ค่ะ วิธีป้องกันโรคโลหิตจางในเด็ก ที่พอจะป้องกันได้ต้องเริ่มต้นตั้งแต่การบำรุงครรภ์ด้วยอาหารครบห้าหมู่ และให้เด็กรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ด้วยค่ะ ทั้งข้าว ไข่แดง เนื้อสัตว์ ผักและผลไม้ โดยเฉพาะอย่าให้ขาดอาหารที่มีธาตุเหล็ก สำหรับในเด็กทารกแรกเกิด มักได้รับสารอาหารจากนมแม่เป็นหลัก ดังนั้นคุณแม่ก็ควรกินอาหารที่มีธาตุเหล็กด้วยเช่นกันค่ะ หากเกิดปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับเลือดจำเป็นต้องรีบเร่งแก้ไขดูแลแต่เนิ่นๆ ไม่เช่นนั้นอาจทำให้เกิดผลเสีย เกิดโรคอื่นๆตามมา และอาจลุกลามบานปลายจนยากที่จะแก้ไขได้ทันค่ะ เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดน้อย เลือดพร่อง เลือดจาง หรือเลือดหนืด ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือดและเสริมสร้างพลังชี ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคน ราชายาบำรุงพลังชี เพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชีเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณคุณภาพการไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี เสริมสร้างพลังชี บำรุงเลือดเชิงบูรณาการ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์สอง เจ็ดห้าหนึ่ง สี่สามเก้าเก้า